ลามหนักนางเอกดังแจ้งติดเชื้อโควิด เจ็บคอและมีไข้ เหล่าคนบันเทิงทยอยออกมาประกาศว่าพบเชื้อกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งล่าสุดนางเอกสาวอย่างพรีม รณิดาออกมาแจ้งข่าวว่าติดโควิด สิบเก้า หลังมีอาการเจ็บคอและมีไข้ ได้แจ้งผู้ใกล้ชิดเรียบร้อย ก่อนเลื่อนงานออกทั้งหมด ซึ่งทางด้านสาวพรีมออกมาเล่าผ่านรูปใน ไอ จี ส่วนตัวระบุ ตนเองรู้สึกมีไข้และเจ็บคอจึงไปตรวจ พี ซี อาร์ ผลออกมาว่าพบเชื้อ ได้แจ้งทุกคนที่เกี่ยวข้องให้ทราบแล้ว และขออภัยทุกคนที่ได้รับผลกระทบด้วย ซึ่งพอแฟนๆเห็นเข้า ก็พากันมามอบกำลังใจให้สาวพรีม และปลอบใจ ว่าเดี๋ยวก็หายไม่ต้องคิดมาก นั่นเองล่ะค่ะ